สามเจ้าผัว
ไม่ได้หรอกโยมเราเป็นพระเราจะเคร่งหลายมันก็ไม่ดีนะมันเป็นการเครียดเราต้องหย่อนมั่งเคร่งมั่งมันก็ญาติโยมก็จะนับถือก็เด็กก็บวชไปก็ก็ว่าได้สักสิบล้านก็จะสึก
เบาๆเด้อเบาๆมาหาพระอุปัชฌาย์เป็ดต้องเสียงเบาๆท่านท่องหนังสือท่านไม่ให้เสียงดัง
ทำไม โอ้ท่านเคร่งมากเลยเหรออุปชาเป็ดเนี่ย
ไม่เออเดี๋ยวเขาไปดูก่อน
อืม
ท่านทำอะไรอยู่
เคร่งหลาย
อะไรเข่ง
มันเคร่ง
เข่งกระยุบขึ้น
ศีล ศีลมันเคร่ง นี่ก็งานก็ไม่ค่อยได้หยุดนะโยมเอ้ย
โอ้ไปประเทศกับอาจารย์วีระนี้
ไอ้ก้นคุก ไอ้ไอ้ไอ้เบียดเบียนพระ ท่านป่วยท่านป่วย
โอ
เอาสไตล์จารย์วีระจะจีกันนี่แหละ
้
ไอ้ก้นคุกเนี่ย แกชอบดูฉันเล่นเรื่องนี้แล้วแกก็จำมุกไปเทศ
อืม อืม
พระก็ลิเกก็จำกูจำมึงเลยมันอันไหนมันดีก็มาถ่ายทอดเนาะโยมเนาะนี่นี่นี่ก็ได้รับกิจนิมนต์ได้โยมเอ้ย
ครับ
อาจารย์วีระเขาตาแบบไหนอะ
อี อืม
โอ้ เวลาเทศน์แกทำตาหวานนี่
ตาตาแกไม่เข้ากันเลยแกป่วย ได้รับเกียรตินิมนต์จากญาติโยมปีเจ็ดศูนย์
โอ้ย
ทำไมมันนานจังเลยเจ็ดศูนย์
ขึ้นบ้านใหม่
ที่ไม่ตายหนีงานเขาก่อนนี่หลวงพ่อ
พระติดคิวพระเป็ดติดคิว
โอ้
เขาบอกว่าไม่ได้คิว
โอ
จานจาน้ดาวกับจานสมยศซึกหมดแล้ว
เออเหลือแต่หลวงพ่อเป็ด
เหลือแต่พระครูเป็ดนี่กำลังดัง
โอ้โหว่างั้นนี่
เขาได้ผัวฝรั่งเขาจะมาขึ้น บ้านใหม่
โอ้นี่บอกขึ้นอย่างอื่น ขึ้นบ้านใหม่
อันเดก็ต้องดูหนังสือนะโยมเอ่ยเป็นพระบางทีก็เนี่ยมันหนังสือพระมันก็อ่านจำยากมันไม่เหมือนหนังสือนักเรียนที่ครูบาอาจารย์ก็สอนหนังสือพระนี่จะมีจุดใต้จุดบนจุดนู่นจุดนี่
โอ้ เออ
มันอ่านยาก
แม่น
เนี่ยบทนี่นะไอ้งานขึ้นบ้านใหม่หอใหม่นี่นะ
โอ้มันก็ท่องยากกันเด้
อ่าน ท่องสามปีแล้วละโยมยังไม่ได้พอแถวเลย
เออ
บางวันก็ท่องท่องจนเยี่ยวเหนียวน่ะ
โอ้ ขนาดนั้นเชียวนี่
อ้าวเอาเอาเอาพระน้องมันก็ต้องนี่แหละ
เออ
พระมันก็คือกันแหละแต่ว่า
ต้องฝึกเอาไว้แล้วเนาะ
เออพระเนี่ยก็พระคือกันแต่ว่าความดังมันคนละอย่าง
ครับ
บางองค์ก็ดังเรื่องเครื่องรางของขลัง
ใช่
บางองค์ก็ดังไปทางเทศ
เออ
บางองค์ก็ดังไปทางพัฒนาแต่กูเนี่ยดังไปทางเหล่ปา
เออ หลังในทางแหละ
เออจานสมยศที่ซื้อไปที่ได้ครึ่งกูไอ้
โอ้ยอย่าว่าอย่างงั้นอย่างงี้เลยพระอุปชาเอ้ยขอจะขอนึงเถอะแหละให้ฟัง
ขอขอจะขอ
เออ
มึงมึงขอมันขอมาขามเราไปขอจะขอ
เอากะเลยให้ไปน้องบ้านพระพาฟัง
โอ้ นั่นเด็ตอนตอนบวชพรรษาแรกในการแหล่เนี่ยบวช
เป็นยังไง
บวชบวชพรรษาแรกพอฮัดแหล่เป็นเชื่อไหมญาติโยมกลางเต็นเกือบยี่สิบเต็นน่ะ
โอ้โห
เต็มทุกเต็นเลย
มานั่งฟังเลนี่นะ
หนีฝนมาเข่าเต็น
โอ้ไม่น่าคุยนะหลวงพ่อเนาะ
เขาก็เห็นหน้าพระเขาก็ทยอยออกหนีฝนตกลัดนาอย่าง
โอ้ยเหล่จังนิดเถอะป้านานๆที
อยากฟังอยากฟัง
นี่แหละโอเค โอ้ตัวแทนเลยเนี่ย เวลากระสายไปยังไงเลย
โอ้ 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 พอพอพอ
เป็นไรอะอุปชา
เหมือนอะไรออกอุ่นๆตรงๆ
อุปชาท้องท้องเสียหรือเปล่า
กระเบงเสียงมากพูดหรือว่า
<laughs> จริงๆเลย <laughs> เสียงอะไรมันออกทางอุ่นๆ
เป็นไงนะ โอ้เสียงออกแสบรูหูเลยเนาะ น้ำเนี่ยเนี่ยมันจะเพราะถ้าถ้า
เออ
ไม่ไม่ต้องตีเลยนายมึงไม่ต้องไปป่วยหน้าหน้าที่มึงอันไหนมึงก็ไป
ไม่ต้องตีดนตรี เออไม่ต้องตีดนตรี
มึงอย่าไปป่วยกันเลย น้
เออแล้วอุปชาเมื่อกี้ไม่ใช่เสียงนี้ครับ
ำอลูปัง น้ำอลูปีสิกาคนในมี มามามา มามามา
โอ้
พวงบทไหนวะนะ
โอ้โอ้โอ้อันนี้ไม่หยาบดอก
บทไหนอะพวง
โยมโยมคนไหน
หนังสือพระมันไม่หยาบดอกพี่เนี่ย
เออ
อ๋อ
แต่โยมคนไหนมานั่งฟังถ้าคนไหนมีหนี้นะจิมดหนี้มดสิน้
โอ มีนี่คือบทนี่บทศิลป์
ครับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆนะอุปืชาเป็ดดิ
อ ม
นะนม
เฮ้ย
นะโม
นะนมมาจากไหนเย้
ไม่ค่อยเห็นหนนะเว้ย
โอ้เอาเลยก็จะงี้เลยหลวงพ่อเออ
บวชบวชนานตาไม่ค่อยเห็น
โอ้ยเอาเมียจะหน่อยก็ว่าเถอะ
ใครนะเว้ยตาไม่เห็นหนมันเกี่ยวก็เอาเมียได้ไหม
มันต้องเกี่ยวกันดิ มันกำลึงมากไงล่ะ
โอ้ยมันไม่มันจนเก่งจนเข่าเส้นตาดอกคนโค ไอ้ไอ้ที่เขาตาบอดนี่มันไม่เกี่ยวก็เอากันแต่น้อยดอก
มันเกี่ยวยังไง
โอ้ยถ้าถ้าถ้าเกี่ยวก็เอากันแต่น้อยพวกคนดูที่มีตาดีก็นั่งบอดละเงินมัดน่ะ ลิเกกูกลัวมอจีจูงก็เล่นมัดทุกคนนะว่าบอดมัด ไอ้ที่เขา ตาบอดเนี่ยมันเกี่ยวกับความรัก
อ้าวทำไมถึงว่าเกี่ยวความรัก
ไอ้แกมึงไม่เคยได้ยินเขาบอกเนี่ย
บอกกันยังไง
รักทำให้คนตาบอด
เออจริง
ขนาดกูแค่คิดกูยังไม่เห็นหนเลย
อืม นาเวทนาตาเนาะ
สวาขาใหญ่
สวาขาโต
เออขาโต
ขาโตกับขาใหญ่ความหมายอันเดียวกัน
อืม
สวากะหิ
สวากหิโต
ฮิตุ
เฮ้ย สวากหิตัง
ตุปี
โอ้ย
ฮิปี
น่าไหนท่องได้ปู
ฮิปัง อรัง
ไม่เห็นหนทันที่บอกหลวงพ่อ
อรังตังอีปี
โอ้ ดูเอาพี่น้องเลย
ตัว
ดูเอาท่องบทจังกี่
นี่มันคาถาบทไหนวะเนี่ย
นั่นเด็
โอ้โธ่
สวากหิปิสวากหิ โตเธอก็จะท่องสวากหิโต ทำจังดีจังไร
อะไร นี่นี่นี่ใครเอามาใส่ไว้จังดีจังไรจะไรนี่
แกแล้วใส่ไม่ดู
ป้ากูดูคนละบท
ว้ายบทนี่แหละ
อะไรนี่นะโอ้
แม่
ยโอ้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 ยนี่สงสัยที่เป็นองค์กรนี่
องค์นี้แหละ
โอ้ยไม่เคย
ไอ้ไม่เคยก็ดูมือก็รู้แล้ว ไม่นานแล้วไปเข้าห้องน้ำฉันหม้อลื่นล้ม
ไม่
ตัดสินใจเข้าห้องน้ำ
น่าอะไรอะไรเลยเนี่ยโอ้ยเอาไปเก็บที ไอ้ควาน
ว่างั้นน่ะ
โอ้ยจังดีจังไรมันลูกใครวะ หน้าตาก็ดีทำไมงอไม่มีเสื้อผ้าใส่ไปเอาเบอร์โทรมาดู แล้วพ่อจะอุปถัมภ์ เข้าห้องน้ำดีกู
โอ้
ไป
แม่เนาะ
เย้ พอจะท่องบทนี่ที่เขาต้องห้องน้ำ
เจ็บเอี่ยวไม่กล้าไป
ทำไมอ่ะ
อันเด็กใครเอามาใส่มา
อืม
เล่นอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยนั่งก็ยากปวดแข้งปวดขาโอ้โห ตาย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 
ไปทำไมมา
เอากดนั่งนานก็ปวดแข้งปวดขาเด็ก
กลางวี่กลางวันเนี่ยพักผ่อนเลยนี่
ก็ว่าจีนอนแหละแล้วไม่ได้นอน
ไปทำไมอยู่
ไปถึงบ้านแม่รับก่อน เลยไม่ได้นอน สวัสดีเจ้าพ่อนาค
อ้าว
เขามีแต่พ่อนาคกับนมัสการหลวงพ่อ
ผิดแล้ว
อืม
เจริญพรหลวงพ่อ
อ้าว อันไหน ของกูไอ้
อันเขาเจริญพรหลวงพ่อน่ะถูกแล้ว
มาหาหลวงพ่อมีธุระอะไรหรือหลวงพี่
ไอ้ลูก อืม
ผิดแล้ว
มาหาหลวง
อะไร
นาคนาค
พ่อมีธุระเลยพ่อนาค
ไม่อยากคุยอะไรก็ลิเกไม่มีน้ำใจ
ทำไมอ่ะ
เป็นยังไง ว่าไงหลวงพ่อ
ทำไมไม่มีน้ำใจตรงไหนหลวงพ่อ
เพราะมันได้เลยมันก็นะไปปลดวางไว้ไหมล่ะ
โอ้
มันก็ยังใส่ออกมาอีกขนี่เองไม่มีไอเลยมองไปมันท้อแท้
ก็จริงๆนะผม
จิตใจเองห่อเหี่ยว
ผมจะเปลี่ยนชุดอยู่แล้วเมื่อกี้เนี่ยชินพันธ์นะบอกว่าไม่ทันไม่ทันไม่ต้องเปลี่ยนผมก็เลยไม่ถอด
เนี่ย เนี่ย
ไม่หรอกจริงๆผมก็อยากโชว์คือกันนานๆได้สักครั้งหนึ่ง
เออได้ก็ดีกันแล้วเจ้าภาพนี่ก็ที่ไม่ให้เองเลยเนี่ย
ถอด
เจ้าภาพเจ้าภาพอยู่ไหมครับเนี่ย ไม่คุยกับใคร
ก็เล่นใกล้เมียนก็งี้เด็ก ก็ก็เขาไม่คุยกับเองเองก็ไม่ต้องคุยกับใครเขาใจเองก็ได้เขาไม่ใจเองก็กลับ
เขาจะจ่ายเองครึ่งหนึ่ง เวที
นั่นเด็กไหนลองให้พ่อจะจะแถวดูดู ระยะ
เขาเล่นเป็นพวงไม่ใช่เป็นแถว
อ่ะอ่ะพี่น้องครับที่แกนั่งดูเนี่ยแกไม่แกแกแกมีความคิดแบบไหนฉันลองถามแกดู แกเคยลองแกเคยคิดไหมว่าโอ้ พี่ประกรณ์อู้ได้ยังมากเว้ย วีเป็ดไก่พวงโอ้กูสงสารเออก็นะที่พูดไอ้คนละร้อยนี่ไหมล่ะมันจะมีกำลังใจดิเนาะ
ใช่
นี่
แต่แต่เอง
กูถามจริงเธอไอ้พวงมึง
เอากูบอกว่าใช่
มึงเอาสายน้ำเกลือไว้ไหนเนี่ย
บ้าฟันกูไม่ใช่คนป่วย
กูกูเห็นมึงที่แรกกูคิดว่าจะโรเบิร์ตสายควันเด่น เออเอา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 ไม่เป็นไรเด้อ
นมัสการนะครับอุปชา
เดี๋ยวล
ทำไมทำไม
เดี๋ยวแม่ยกกูมา
ป้า
ไปไหน
ไม่ยกมาจากแถวไหนเลย
ฮะ
ไม่ยกมาจากแถวไหน
เต้าลิ้ว
เว้ย
เขามีแต่แปดลูก
เขามีแต่แปดริ้ว
มันเลยแปดริ้วไปกิโลหนึ่งเป็นเก้า
โอ้เขาเรียกเก้าริ้ว
โท โทรมาตอนกูห่มผ้าเหลือง
ว่ายังไง
ออกมาหลุดชน
โอ้ชลบุรีนี่นะ
ชนแม่ยกกูตายแล้ว พรุ่งนี้พรุ่งนี้ที่ต้องเอาพวงหลีดไปให้แม่ยกอีก
แต่ที่
มา
จะเอา
มาแล้วพ่อ อะไร
แต่ที่จะเอาไม่ยกเอาอะไรมาให้ต้องเอาพวงหลีดให้ เอ๊ะแกดีจริงๆเลยเนาะ
เออมาหาหลวงพ่อมีธุระอะไรหรือ
ก็นาคเนี่ยก็มาอยู่กับหลวงพ่อตั้งนานแล้วจะครบเจ็ดวันแล้ว
อืม
แต่ว่าทำไมหลวงพ่อเนี่ยไม่เคยให้นาคเนี่ยออกบิณฑบาตได้เลยก็เลยจะมาถือโอกาสขอหลวง อุปชาเนี่ยออกบิณฑบาตได้ไหมครับ
ใครเขาเรียกบิณฑบาตเขาเรียกเดิน เดินทบาท พระไม่ใช่นกอินทรีจะมาบิน เข้าใจไหม
ภาษาสงฆ์เนี่ยคำว่าบิณฑบาตเนี่ยเป็นภาษาพระ
เหรอ
บิณฑบาตมันไม่มีหรอก มันไม่มีหรอกไอเดินบิณฑบาต พูดถูกไหมเนี่ย
เป็นไง
ฮะไม่รู้เรื่องเลยเป็นพระมากี่พรรษา
เป็นไง
เดี๋ยว
แล้วฮะ
มึง มึงมึงจะดึงคนได้แข้งกูทำไม
ก็คำว่าบิณฑบาตเนี่ยก็เป็นศัพท์ของสงฆ์ไอ้คำว่า เดินบาตเนี่ยมันมีที่ไหนแล้ว
เอ้ ยตรงตรงตรงนี้ตรงนี้นะขนมันน้อยสาขาย่อย
อ๋อ
กระเทินมึงดึงมึงก็ลำสาขาใหญ่นี่เฮ้ย
ไม่เกี่ยว
มึงนี่บอกไงเนาะ
เชื่อคนง่ายไง
ไม่ต้องไป
เอ้าทำไมเล่า
เดี๋ยวหลวงพ่อจะไปบิณฑบาตกับเจ้าพวงเราเป็นนาคไม่ต้องไปคอยรับบาตรอยู่หน้าวัดตอนนี้ฝนที่ไหนมันก็ตกดินมันแฉะเดี๋ยวละเอิม
อะไรละเออ
ละเอิมละเอิมก็คือมันแบบยังไงคิดดู
นี่ อุปชาผมเนี่ยมาบวชอยู่วัดพระพาวัดเนี่ยผมบวชอยู่
กูก็มาช่วยงานมึง
ก็ก็ ก็ใช่ก่อนจะบวชเนี่ยผมยังออกเดินบิณฑบาตเดินถือบาตรเลยทำไมจึงไม่ให้ผมไปด้วยเล่า
ไม่ต้องไปหรอกคอยรับบาตรอยู่หน้าวัดและดีแล้ว
ไม่เป็นแบบนี้เนี่ย
อ้าวหลวงพ่อไม่ให้ไปก็จะเอ๊ะ
ไม่ไปก็ได้
นะ
จะไปไหน
อืม
อืมอืมอืม
สาสาธุสาธุสาธุ ยามใดที่อุปชาเป็ดออกไปบิณฑบาตนอกวัดขอให้โดนวัยรุ่นกระทืบตายสาธุ
สาธุวัยรุ่นก็วัยรุ่นเธอกูก็มีตีนคือกัน ลองมากระทืบกูสิ มึงจะได้ยกขาไหมว่าเธอ กูวิ่งก่อนนะ
อ่าข้าวผัดเดินทางมาถึงโรงลิเกแล้วนะครับ
อ่ะ อ่ะ อ่ะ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 โยมดูนี่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปห่อข้าวพัดให้ไก่ก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันดีเกนะ
โอ้ยก็เพิ่งจะมาเนอะเว้ยเขาจะกินก่อน
อ่ะไป
ไป
บิณฑบาต
อ้าวฉากใครฉากมันฉากนี่พระออกพระลงเขาเอง
เออ เนี่ยกูกำลังคิดไงเออเออเออ
เออ
เออ
พระ พระ เป็นพระเป็นพระ เป็นพระ
เจ็ดเอ้ยเจ็ดเจ็ดเราแปดเก้าสิบเจ็ดเอ้ยเจ็ดเจ็ดเราแปดเก้าสิบแปดเก้าสิบแล้วก็แยกแม่มคิง
เอ๊ะ มันใช่แล้วไปนิมนต์นิมนต์นิมนต์
ออกไปบิณฑบาตเถอะ
บอ